สวัสดีครับ พบกับ Channel Artornative ครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปิดโปงตัวตนของกระเจี๊ยวกัน กระเจี๊ยวคืออะไร ทำไมถึงมีแต่คนพูดถึง เราจะมาไขความกระจ่างกันนะครับ พร้อมแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บไปกันเลย กระเจี๊ยวเป็นม้ามืดแห่งวงการเกมวันพีซ เขามี ไอ ดี สุดแกร่ง แรงค์สิบห้า แล้วก็มี อี เอ็กซ์ อย่างโอเด้งสุดโหด เลเวล หกสิบสี่ เขาเดินทางมาเพื่อจะล่าฝันกับเดอะสตาร์ อยากจะเป็นคนที่โด่งดัง และมีคนขอลายเซ็นลุมล้อมเขามากมาย แต่แล้วเขาก็ได้ไปร่ำเรียนวิชากับอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่อาจจะเปิดเผยชื่อไม่ได้ แต่สำนักนี้ทุกท่านอาจจะรู้จัก นั่นคือสำนักหูเตี้ย หูเตี้ยนั้นเป็นสำนักที่สอนวิชาที่สามารถจะเอาชนะคนอื่นได้โดยไม่ใช้กำลัง ไม่สู้ ยืนเฉยๆ เมื่อกระเจี๊ยวได้ฝึกวิชาจนสำเร็จ บรรลุถึงขั้นอัตตนิยม เขาก็ได้เข้าสู่วงการเกมวันพีซอย่างเต็มรูปแบบ ปัจจุบันกระเจี๊ยวเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก อย่างฝรั่งท่านหนึ่งได้คอมเมนต์ไว้ ฝรั่งท่านนี้ชื่อว่าอามันดิโตเลเวน ได้กล่าวไว้ว่า มันเป็น hacker คนใหม่ ถึงมันจะแพ้ มันก็ได้คะแนน โอ้ นี่มันวิชาสำนักเฮียตัวฮูเตี้ยชัดๆ พูดผิด คนต่อไป ใครวะ แม่งอ่านไม่ออกวะ ใครวะ แต่โพสต์ว่า แต้มคะแนนโอเด้งปาไปสิบล้าน เฮียนี่มันคนหรือไอรอนแมนวะเนี่ย คนโพสต์อาจจะไม่รู้ว่ากระเจี๊ยวนั้นได้ไปฝึกการมากับสำนักหูเตี้ย อีกท่านหนึ่ง ทรานดุงก้า ได้กล่าวไว้ว่า พวกเขาใช้การโกงคะแนน What the fuck ผู้พัฒนาเกมทำอะไรกันอยู่ ปล่อยมันไว้ได้ยังไง เอาแต่เงินแต่ไม่ทำอะไรเลย มันก็จริง นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนของชาวต่างชาติเบื้องต้น ส่วนชาวไทยล่ะ แอดก้องอภินันท์ได้โพสต์ไว้ว่า กระเจี๊ยวนั้นดังไปในหลายกลุ่ม น้องน้องเขาอาจจะสนุกสนาน แต่ผู้เล่นไทยดูแย่ลงในสายตาต่างประเทศ ถ้ายังไม่หยุดก็เปลี่ยนชื่อซะอย่าใช้ภาษาไทยเลยมันน่าอาย โอ้โหแอด แอดพูดแรงมาก คนสุดท้ายคือแอดเกม เม้นยาวมากแต่ขอสรุปประมาณว่า เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เราเจอแม้กระทั่งโปร แม้กระทั่ง mod hacker auto click ทีมงานไม่เคยสนใจเลย ให้พวกเราเข้าไปที่ App Store Play Store ไปให้หนึ่งดาว ให้กับทีมงานบรรลัยเอ้ยบันได ออกมาแก้ไขบ้าง ถือว่าเป็นผลพวงจากกระเจี๊ยวคนเดียวเลยนะเนี่ย ที่จะต้องออกมารุมประนามกันขนาดนี้ เอาละครับ ถึงช่วงที่เราสำคัญแล้ว พร้อมหรือยังที่เราจะเปิดโปง เปิดเผยตัวตนกระเจี๊ยวแห่งสำนัก หูเตี้ย ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับเนื้อหาตรงนี้กันเลยครับ ไม่เหมาะสำหรับสตรีมีครรภ์ เอาละครับข่าววงในที่เรารู้ตอนนี้ กระเจี๊ยว น่าจะถูกไหว้วานจากคนคนหนึ่ง ซึ่งคนนี้เขาอาจจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เป็นแชมป์เกมวันพีซ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นาน มีคนที่ทำให้เขาชวดแชมป์ไปแล้วมาครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นปมความแค้น ที่เขาอยากจะเอาชนะ เขาจึงมาไหว้วานมือสังหารที่ฝึกมาโดยสำนักหูเตี้ยอย่างกระเจี๊ยว ให้มาก่อวีรกรรมต่างๆนานา โดยไม่สนใจว่าจะโดนประนามยังไง ดังนั้น ข้อมูลทั้งหมดที่ผมสรุปมาณตอนนี้ที่ผมได้มา ก็คือกระเจี๊ยวนั้น ผมเองก็อาจจะไม่รู้ว่า เป็นใครหรือใครเป็นคนเล่นนะครับ แต่ที่รู้แน่ๆ คือ ซีซั่นนี้เขาจะเป็นแกนนำสำคัญในการนำพาบุคคลคนหนึ่งที่เคยชวดแชมป์ และให้เป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ ต้องบอกก่อนนะครับการเป็นแชมป์ในเกมวันพีซไม่ได้เป็นแชมป์แค่ในเกมนะครับ มีผล กับหลายๆอย่างมีผลเรื่องของการเมืองด้วยนะ มีการเมืองในเกมวันพีซน้องๆอาจจะไม่เชื่อแต่ผมรับรู้มาแบบนั้น ดังนั้นกระเจี๊ยว ซีซั่นนี้จะทำให้บุคคลท่านหนึ่งเป็นแชมป์ให้ได้นั่นคือเป้าหมายของกระเจี๊ยวซึ่งอาจจะได้ผลตอบแทนหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ครับ มันเป็นสิ่งที่เรา ยากที่จะคาดเดาแต่สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูด มันเป็นสิ่งที่ผมรับรู้มาและ จากวงใน อยากให้ใช้จักรยานในการรับชมด้วย อย่าเชื่อ ผมอย่าเชื่อ ไปมากกว่านี้นอกจากว่าคุณจะพิสูจน์และรู้ด้วยตัวเอง หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงๆ ป้าๆ น้าอากันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วย คอมเมนต์กันอย่างมีสติ อย่าลืมนะ จักรยานในการรับชม พี่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ